นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ไปก็พึง ใจ การ ฟังธรรมะ ตามหลักคำสั่งสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อ เสริม ศรัทธาประสาทะ ความเชื่อความเลื่อมใส สติ สมาธิปัญญา เพื่อจะได้นำพา ชีวิตของตนเอง ให้เป็นผู้ มีแสงสว่างนำทาง ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง เป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุข คนมีปัญญา เมื่อได้ สดับตับฟังธรรมะ มีปัญญาเกิดขึ้น ก็เหมือนแสงสว่าง ส่องทาง เดินทางถ้าเรา ไปในที่มืด ถ้าเราไม่มีแสงสว่างส่องทาง มันก็จะเป็นอันตราย เดินผิดทาง เดินหลงทาง เจอ เส้นน้ำ เจอ สัตว์ ต่างๆทำเป็นอันตรายได้ แต่เมื่อเรามีไฟส่องทาง ถนนหนทางมีไฟส่องทาง เราก็จะเดิน ในถูกทาง เดินได้ปลอดภัย ผู้เข้าใจ ในธรรม มีปัญญา เป็นเหมือนแสงสว่าง นัตถิปัญญาสมาอา ภาสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ฉะนั้นคนใน ยุคสมัยที่ พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ ก็ได้ไปสดับตรับฟังธรรมะ ที่พระองค์ทรงแสดงแล้วก็เกิดความรู้ความแจ่มแจ้งในธรรม เนี่ยพระพุทธเจ้านั้น ก็จะประกาศธรรม ชี้ชัดชวนอยากรับไปปฏิบัติ เร้าใจอาถรรพ์แกล้วกล้า ปลอบฉโลมใจให้สดชื่นด้วยธรรมิกถา ผู้ฟังฟังแล้วก็แจ่มแจ้ง ก็จะกล่าว สรรเสริญพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระภาสิทธิ์ของพระองค์ ไพเราะยิ่งนัก แจ่มแจ้งแสดงธรรมชัดเจนแจ่มแจ้ง เหมือนเปิดของ ที่ปิด เหมือนหงายของที่คว่ำ ของที่ปิด บอกเหมือนบอกทางกับผู้หลงทาง เหมือนตามประทีป ไว้ในที่ มืดให้คนมี ตาได้มองเห็นทาง ข้าพระองค์ขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ และตลอดชีวิต ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นผู้ถึงพระรัตนตรัย เนี่ยคนในยุคในสมัยนั้นก็จะเป็นอย่างนี้ ในฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็ สว่างใจแจ่มแจ้ง ประกาศตน ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะพึ่งตลอดชีวิต แม้บางท่านเป็นเดรัจฉี บางท่านเป็นพราหมณ์เป็นผู้นับถืออย่างอื่นมา บางท่านจะมาโต้ตอบกับพระองค์ แต่เมื่อพอทำพระองค์แล้วก็ ยอมรับ ยอมตนสละ จากเคยยึดถือที่ผิดมา หรือว่ามาเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้า บางท่านก็ขอบวชนะ พระองค์ก็จะประทานบวชให้ ถ้า เป็นผู้มีความพร้อมมีบาตรมีผ้าไตรพร้อมก็บวช ให้การบวช ที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้เองเนี่ยเพียงแต่ตรัสสั้นๆว่าเธอจงมาเป็นภิกษุเถิด ธรรมเรากล่าวแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์ แค่นั้นก็เป็นพระภิกษุแล้ว แต่ถ้าบางท่านเนี่ยสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก่อนบวช เป็นพระอรหันต์ฟังธรรมแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์เนี่ย ขอบวชเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะตรัส แค่ เฉพาะว่า เธอจงมาเป็นภิกษุเถิด ธรรมเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์ ไม่ต้องตอบเพื่อทำที่สุดแห่ง เพราะว่าท่านทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นะ อย่างท่านยัสสะกุลบุตร สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก่อนบวช ยัสสะเนี่ย เป็นพระอรหันต์ ที่ 7นะ ถ้านับพระพุทธเจ้าเป็นหนึ่งนะพระเจ้าตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์รูปแรก ต่อมาก็ อัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัตยะมหานามะอสคิ กลุ่มปัญจวัคคีย์ก็เป็นพระอรหันต์ จากที่พระเจ้าแสดงอนัตตลกนสูตร และไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ต่อมาก็ยัสสะกุลบุตร เป็นพระอรหันต์รูปที่7ต่อมาก็เป็นเพื่อนของยัสสะ ในเมืองห้าท่าน แล้วก็ ในบทอีก50 ท่าน ในเมือง4ท่าน ได้เป็นพระอรหันต์ คือฟังธรรมมีศรัทธา ตาเห็นธรรมก็ขอบวช บวชและปฏิบัติฟังอบรมไม่นานก็เป็นพระอรหันต์ รวมแล้วก็มีพระอรหันต์เกิดขึ้น61 รูป นะ นับรวมพุทธสาวก60คือปัญจวัคคีย์5แล้วก็ยัสสะพร้อมด้วยสหาย54เป็น55รวมเป็น60รูป ที่พระองค์ ได้ รับสั่งให้จาริกไปเพื่อ สั่งสอนธรรมะเนี่ย ไม่ให้ไปทางเดียวกันสู่ เพื่อพระธรรมคำสอนจะได้เผยแพร่ไป กระจายได้ทั่วไป ท่านก็ทำงานออกเดินทาง เผยแผ่ธรรมะ พระเจ้ารับสั่งว่าให้ ไปอย่าไปทางเดียวกัน สองรูปไปองค์เดียวเผยแพร่ธรรม เพื่อประโยชน์เพื่ออนุเคราะห์เพื่อ ความสุข เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ต่อเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ตรัสอย่างนั้นไม่ใช่แต่มนุษย์เท่านั้นเพื่อเทวดา สำหรับยัสสะเนี่ย ยัสสะกุลบุตรเนี่ยเป็นลูกเศรษฐีใหญ่ เพราะฉะนั้น มีปราสาท3ฤดูเหมือนกันเหมือนกับ พระองค์ตอนที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้รับการเลี้ยงดูในปราสาท3ฤดู หน้าฝนก็อยู่ อีกปราสาทหนึ่ง ถ้าหน้าหนาวก็อยู่อีกปราสาทหนึ่งไม่หนาว หน้าร้อนก็อยู่ปราสาทหนึ่งทำให้ ได้รับการปรนเปรอ มีหญิงใน ตลอด3 เดือน ไม่อยู่ในปราสาทไม่เคยลงมาในดิน มีแต่หญิงล้วนไม่มีผู้ชายเจือปน อยู่อย่างนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ท่าน หลับไปก่อน นางหญิงฟ้อนรำกับร้องมาปรนเปรอ ยสะก็หลับไปแต่หัวค่ำ ไป พวกบรรดา หญิงฟ้อนรำทั้งหลาย ก็ตอนหลังก็นอนบ้าง หลับ พอตกดึกเช้า ดึก สงัด ยสะก็ตื่นขึ้นมา มองเห็นบรรดาหญิงทั้งหลายนอนระเกะระกะ บางองค์บางนางก็ ตะโพนทางหนึ่งบางนางขาป่าย น้ำลายไหลบางบางนางก็โกรนเสียงดัง ท่าทางดูแล้วคนนอนหลับ ยสะมองเห็นแล้วก็เหมือนตัวเองอยู่ในท่ามกลางผีดิบ มองเห็นเป็นซากศพไปหมดเลย เหมือนกับอยู่กับซากศพผีดิบที่ตายคนตายเป็นศพ นี่เพราะว่าอดีตเคย ท่านเคยเก็บศพมาเผาชอบเก็บศพมาเผาศพไร้ญาติขาดมิตรก็เอามาเผา คราวหนึ่งก็เก็บเอาศพตายท้องกลม เผาก็ แตกทะลักออกมา พอศพโดนไฟ ท้องก็แตกเด็กในครรภ์ก็ทะลักออกมา ดูแล้วมันน่าสมเพชเวทนา เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยมา ท่านเคยพิจารณาซากศพมาเกิดความเบื่อหน่ายมา เพราะฉะนั้นเมื่อมาแม้ท่านอยู่ได้เป็นเศรษฐีในชาติสุดท้าย เป็นลูกเศรษฐีมีหญิงบำเรอ ท่านมองเป็นศพเป็นซากศพ เกิดความเบื่อหน่ายมาก เดินออกจากคฤหาสน์เลย บ่นไปด้วย ที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะ เดินทะลุไปโน่นป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ในขณะนั้นพระพุทธเจ้า มาทับเดินจงกรมอยู่ พระพุทธเจ้าในตอนปัจฉิมยาม ตั้งแต่ตีสองไปถึง6 โมงเป็นปัจฉิมยามพระองค์ก็จะแบ่งเวลา ในการเดินจงกรมในการนั่งภาวนาในการพัก แล้วก็ตรวจดู ตรวจไขพยาน ตรวจดูสัตว์โลกทั้งหลาย ใครที่มีอินทรีย์แก่กล้าสมควรที่จะไปโปรดมัน พระรุ่งสว่างพระองค์ก็จะเสด็จไป บางทีก็ไปตามลำพังพระองค์เอง ไกลแสนไกลก็ไป บางทีก็มี พระอานนท์ติดตามไปด้วย บางทีก็มีพระสงฆ์ตามไป และเช้าก็ออกบิณฑบาต ตอนสายก็อบรมพระสงฆ์ ตอนเย็นก็ แสดงธรรมอบรมประชาชน ภิกษุณีบ้าง พระธรรมก็ สั่งสอนพระสงฆ์ ตอนดึกก็ตอบปัญหาธรรมะเทวดา เทวดาก็จะมาตอนดึก มาจิมมายาม เนี่ยงานของพระพุทธเจ้าทำอย่างนี้ตลอด 45 ปี ที่หลังจากได้ตรัสรู้ ดังนั้นพระองค์เสด็จดำเนินเดินจงกรมอยู่ในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ได้ยินเสียงยัสสะ บ่นมาว่าที่นี่วุ่นวายเนาะ ที่นี่ขัดข้องเนาะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสสวนออกไปว่า ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง มาเถอะยัสสะ เราแสดงธรรมให้ฟัง โอ้เป็นบุญของพระยสะของยสะนะ เป็นโยมถ้าเกิด มีพระพุทธเจ้าตรัสเรียกอย่างนี้ โอกาสจะมีไหม ตรัสเรียกชื่อ มาเถิด เอ่ยชื่อโยม เราจะทำให้ฟังเป็นบุญญาลาภมากเลย ชีวิตไม่เกิดไม่พบที่จะได้ เป็นอันว่าจะได้มีโอกาสดวงตาเห็นธรรมเป็นแน่ นี่เราต้องสั่งสมบุญกุศลไว้ ที่เราสั่งสมคุณงามความดีบารมีที่สั่งสมเนี่ยก็จะได้มีโอกาส ยสะก็ ดีใจ ถอดรองเท้าทองคำ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ก็ประทับนั่ง แล้วพระองค์ก็แสดงอนุปุพพิกถา การแสดงอนุปุพพิกถาเนี่ย คือการแสดงลำดับ จากง่ายๆขึ้นไปเรื่อยๆ ปูพื้นฐาน ก็คือจะแสดงเรื่องทานก่อน เรื่องทานเป็นสิ่งที่คนจะต้องทำกัน มันเป็นเรื่องที่ง่าย เพียงแต่ว่าต้องใจเสียสละ ต้องบำเพ็ญทาน เพราะทานเนี่ย จะทำให้ เอาชนะความตนี จิตผ่องใสเวลาให้ทาน มีความสุข ผลของทานก็ทำให้เป็นผู้มีความสมบูรณ์มั่งคั่งในทรัพย์ เกิดไปภพใดชาติใดก็มีทรัพย์สมบัติมาก สมบูรณ์พูนสุขไม่อดอยากยากไร้ เนี่ยบำเพ็ญทานไว้ แล้วพระองค์ก็แสดงเรื่องศีลคาถา แสดงเรื่องศีลซึ่งมันก็จะยากขึ้นไปอีก